เอาละคุณผู้ชมครับกลับมาพบเจอกันเช่นเคยนะครับและนี่คือรายการ Police Talk ครับทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะหลายคนเห็นนี่เลยฮะตอนต้นรายการของเราไปแล้วครับวันนี้เราอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ Police Talk ทุกวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดสบายๆแบบนี้คุณผู้ชมครับมาติดตามเรื่องราวดีๆและการพูดคุยนะฮะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็รวมไปถึงนะครับเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เพราะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีกับพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์จากกรมราชทัณฑ์นั่นเองคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนตอนนี้เรามีการเปิดพิพิธภัณฑ์ไปเมื่อเดือนพฤษภาคมนะฮะในปี หกสิบหก ที่ผ่านมาซึ่งเป็นสถานที่จัดตั้งใหม่ที่จังหวัดนนทบุรีด้วยคุณผู้ชมอาคารข้างหลังผมสามอาคารนะฮะสวยใหม่แล้วก็เมื่อกี้นี้แอบเข้าไปดูข้างในมาแล้วด้วยนะครับมีการจัดตั้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุกนะฮะแล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์นะฮะที่นักโทษหลายๆคนต้องเจอไม่ว่าจะเป็นอดีตจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับซึ่งผมชอบอีกหนึ่งวลีที่พอเดินก้าวขาขาแรกเข้าไปในประตู พิพิธภัณฑ์แห่งการเรียนรู้และ อีกหนึ่งคำถามนั่นก็คือคุกมีไว้ทำไมคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันและก็แน่นอนนะฮะเราจะไปพูดคุยกับใครนั้นเดี๋ยวรอติดตามกันพาคุณผู้ชมไปข้างในกันดีกว่าครับ เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะของกรมราชทัณฑ์แล้วนะครับหรือพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์นั่นเองที่อยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะครับพิพิธภัณฑ์ใหม่ที่เราได้มีการเจอไปในช่วงต้นรายการให้คุณผู้ชมดูภาพตัวอย่างคร่าวๆกันไปแล้วซึ่งตอนนี้เรามาอยู่ในจุดไฮไลท์เด่นสำคัญนะฮะที่เป็นคำถามว่าคุกมีไว้ทำไมแต่แน่นอนคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับท่านชาญนะฮะวชิรเดชด้วยนะครับรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะฮะก่อนอื่นเลยขอสวัสดีท่านชาญก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะเรามาเจอกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้หลายคนอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะกรมราชทัณฑ์เนี่ยก่อนหน้านี้ผมทราบมาว่าไม่ได้จัดตั้งขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีตรงนี้เคยจัดตั้งที่ตรงไหนมาก่อนหรือเปล่าครับท่านชาญ
คืออย่างนี้ครับ พิพิธภัณฑ์นะ
ครับ
นะครับ ก็ เคยจัดตั้งอยู่ที่นี่
อ๋ออยู่แล้วใช่ไหมครับ
นะครับ แต่ก็มีการย้ายไปนะครับ
อืม
คราวนี้ถ้าจะ ไล่เรียงนะครับก็คือว่าจะมีอยู่สี่ยุคด้วยกันนะครับยุคแรก
ครับ อืม ครับ
ก็คือ ท่านขุนชลอนะศรีสรากรเนี่ยนะครับซึ่งท่านเป็นอธิบดีแต่ในช่วงก่อนมาเป็นอธิบดีเนี่ยท่านเป็นผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวาง
ครับ อืม
นะครับท่านได้รวบรวม
ครับ
นะของเขาเรียกว่า ของของมีค่าที่เป็นเขาเรียกว่า
อืม ที่อยู่ในนักโทษประหารต่างๆครับ
วัตถุ วัตวัตถุการลงทัณฑ์เครื่องมือการลงโทษอะไรต่างๆที่อยู่ตามหัวเมืองและอยู่ตามจังหวัดต่างๆเนี่ยมานะครับรวบรวมเอาไว้ที่บางขวาง
อืม ครับ ครับ อื
ก็คือในปีเนี่ยฮะในปีสอง
ม
สองสี่แปดสอง
อืม
นะครับแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับ ทางทางกรมราชทัณฑ์ก็เห็นว่า ควรที่จะ นำมาไว้ที่
ครับ
ส่วนใดส่วนหนึ่งก็เลยนำมาไว้ที่เนี่ยฮะตรงศูนย์ฝึกอบรมนะครับศูนย์ฝึกอบรมในยุคนั้น
อืม อืม ครับ
นะก็คือปีประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า
ครับ
นะครับก็มามาตั้งไว้ที่นี่เนี่ยที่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 เรายืนอยู่เนี่ยแหละครับแต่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 ไว้ที่ตรงอาคาร
อันนี้คือเป็นยุคที่สองแล้วฮะ ที่ตรงนี้ครับอืม อ๋อซึ่งเป็นศูนย์ศูนย์เรียนรู้
อาคาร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 พัฒนาอาคารของการอบรมนะฮะในยุคนั้นครับก็ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับก็
ครับ อืม
ในช่วงของปีสองห้าเนี่ยครับสองห้าสี่สองเนี่ย
ครับ
นะครับก็ กรมราชทัณฑ์เนี่ยก็เห็นว่าเรามีเขาเรียกว่าเรือนจำที่เป็นเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับที่อยู่ตรงศูนย์รมณีนาถในปัจจุบันเนี่ยนะครับตรงนั้นนะครับเห็นว่า
ครับ ครับ อืม
ควรจะนำพิพิธภัณฑ์ตรงนั้นเนี่ยนะครับเพื่อที่จะไปไปไว้ที่นั่นก็คือในช่วงนั้นเนี่ยนะครับก็ได้นำสิ่งของเนี่ยไปไว้ที่นั่น
ครับ
นะครับต่อมานะครับก็มีการก่อสร้างรถไฟฟ้ามี
อืม
มี หน่วยงานนะครับที่ จะไปก่อสร้างแถวนั้น
ครับ
นะครับก็เลยนะครับก็เลย ขยับมานี่แหละครับมามามาอยู่ที่นี่ละเป็นเป็นยุคปัจจุบันเลย
เป็นปัจจุบัน ครับ ครับ
นะครับก็คือกลับมาที่สถาบันอีกครั้งหนึ่งใช้เวลาเดินทางผ่านไปผ่านมาเนี่ยประมาณ
ครับอืม
แปดสิบสี่ปี
<laughs> เยอะเหมือนกันนะฮะ
นะครับครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้กลับมานะครับใช่ครับ
สี่ยุค ครับมาอยู่ตรงนี้ที่เป็นปัจจุบันตั้งแต่ตอนยุคแรก
ถูกครับถูก ถูกครับ
นั่นเองนะแล้วจุดประสงค์ครับผมอยากทราบมากเพราะว่าหลายคนเดินเข้ามานี่ผมเห็นหลายคนนะฮะชาวโซเชียลมีเดียที่เข้ามาในพิพิธภัณฑ์หลังนี้นะครับต้องเห็นคำคำนี้แล้วก็ถ่ายลงไปในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น
ครับครับ
story ต่างๆเพื่อนผมเองก็ลงเหมือนกันคุกมีไว้ทำไมถามท่านชาญเองเลยว่าคุกมีไว้ทำไมครับ
แน่นอนครับคุกมีไว้สำหรับการลงโทษ
ครับ
นะครับแล้วก็การข่มขู่ยับยั้งนะครับไม่ให้
อืม
คนกลับ มากระทำผิดหรือไม่ให้ข่มขู่เนี่ยนะฮะว่าอย่ากระทำผิด
ครับ อืม
นะครับว่าคุกมันน่ากลัวและโหดร้าย
ครับ
นะครับในอดีตเนี่ยก็คือตาต่อตาฟันต่อฟัน
อืม
นะครับถ้าทำใครให้เกิดความเจ็บปวดหรือเกิดถึงแก่ชีวิตก็ต้องตายตกไปตามกัน
ครับ อื
อย่างนี้ครับครับ
ม จริงๆบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่ามีแอบฉุกคิดเหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะมีความเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นจุดลึกๆอยู่ในใจว่า เอ๊ะ วันนี้ฉันจะต้องแบบไปลักชิงลักวิ่งชิงปล้น หรือบางคนที่อาจจะเคยเหมือนแบบว่า เฮ้ย ช่วงนี้เนี่ยมันขัดสนเหลือเกิน คุณผู้ชมครับ ลองสักนิดนึงเข้าไปในกรมราชทัณฑ์ คุณอาจจะได้คำตอบนะว่าคุกมีไว้ทำไม และอาจจะแบบว่า เอ๊ะ ฉันไม่ทำดีกว่าอะไรประมาณนั้น
ครับ
แต่แน่นอนนะฮะว่าจุดไฮไลท์เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าเรามีถึง สาม ตึกด้วยกันนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นี่คือตึกแรกนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะให้ท่านชาญเนี่ยพาทุกๆท่านนะครับไปติดตามรับชมนะฮะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เรื่องราวต่างๆจุดไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์กันครับ
เรือนจำกลางบางขวางเนี่ย
ครับ
นะครับ จังหวัดนนท์เนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยนะครับ เส้นทางหรือการเดินทางเนี่ยต้องมาทางเรือ
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ทางขุนศรีสลากรเนี่ยนะครับในยุคที่ท่านเป็นผบ.เนี่ยท่านก็ สงสัยว่าทำไมถึงไม่ไม่ไม่มี
ถนนหนทางอืม
รถหรือถนนมาเนี่ยนะครับแล้วก็ทางทางทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้ตั้งงบไว้ทุกปีนะครับ
ครับ
ผ่านไป สองสาม ปีเนี่ยก็ยังไม่ได้สร้างสักทีนะครับคงเนื่องมาจากนี่แหละก็คือทางเรือเนี่ยมีบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทของเยอรมันชื่อว่าแม่น้ำวอเตอร์โบ๊ท
ครับ
นะครับก็คือว่าถ้าถ้าสร้างถนนเนี่ยรายได้ของเรือเนี่ยจะจะน้อยลง
ครับ
นะครับเมื่อก่อนเนี่ยการเดินทางเนี่ยจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อลัดเลาะเดินตามเอ่อเขาเรียกว่าล่องสวนเอ่อล่องสวนตามธรรมชาติเลยนะครับจากแยกเตาปูนเนี่ยนะครับมาจนถึงเนี่ยฮะสาม
อืม เส้นทางธรรมชาติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ครับ
สาม สามแยก
ที่เป็นของจังหวัดนนทบุรีอืม
ท่าน้ำนนท์เนี่ยนะครับนะฮะนี่แหละใช้ ผู้ต้องขัง
ครับ
นะครับจำนวนประมาณ สามพัน คน
อื
นะฮะในการก่อสร้างคือกราบเรียนว่าในอดีตเนี่ย
ม ครับ
นะครับการลงโทษเนี่ยของของของผู้ต้องขังเนี่ยรัฐเนี่ยจะใช้ในเรื่องของการนำไปก่อสร้างถนนหนทาง
อืมอืมอืม ทางรถไฟ
ก่อสร้างเรือนจำทางรถไฟกำแพงองค์พระปฐมเจดีย์อย่างเงี้ยนะฮะใช้ใช้ผู้ต้องขังทั้งสิ้น
ต่างๆอืม ครับ
นะครับ
แล้วก็รวมไปถึงถนนหนทางที่มายังจังหวัดนนทบุรีด้วย
ครับ ถูกต้องครับใช่ครับครับแล้วก็จากนนท์ไปปากเกร็ด
อืม
ด้วยครับครับก็ใช้ผู้ต้องขังในการก่อสร้างครับ
ครับ หลังจากนั้นเราก็เลยจึงได้มีถนนหนทางใช้จนถึงทุกวันนี้
ใช่
ซึ่งก็มีการปรับปรุงมาโดยตลอดจากทางช่องทางธรรมชาตินะฮะจนกลายเป็นถนนจาก
ใช่ครับ ใช่นี่ครับเส้น
ผู้ต้องขังนั่นแหละ
ครับครับ
ครับ
คำถามนะครับว่าการลงโทษเนี่ยมีมีมีไว้ทำไมและพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะมาเล่าเรื่องราวอย่างไร
ครับ
นะครับเราก็อยากจะเรียนให้ท่านทราบว่าการเปลี่ยนผ่านของคุกเนี่ยนะครับหรือยุคสมัยนะครับเราจะเห็นว่า
จากโซ่อืม
เราใช้ความรุนแรงนะครับแล้วก็
ครับ
คนที่เข้ามาจองจำเนี่ยจะต้องมีโซ่ตรวน
ครับจนมาเป็นกระเป๋า
แต่ แต่ใช่แต่คนที่ในยุคในในยุคปัจจุบันที่เข้ามาเนี่ย
ปัจจุบันใช่ไหมครับ
เปลี่ยนผ่านเป็นเป็นกระเป๋าละเป็นกระเป๋าย่าลิเภาเป็นกระเป๋านะครับที่ทอด้วยฝีไม้ลายมือนี่คือการเปลี่ยนผ่านที่เขาเรียกว่าฟื้นฟูและการแก้ไขในยุคปัจจุบัน
ครับ อืม
ครับ
ครับ
ของจริงในอดีตเลยนะครับ ก็ มีความเชื่อนะครับว่าห้ามไปตี
อืมถ้าเกิดตีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับท่านท่านอาจารย์
นะครับเออ เกิดตีแล้วจะผู้ต้องขังอ่ะ
ต้องเข้าคุกต้องเข้าคุก
เเสียชีวิต
อ๋อเหรอครับอืม
เออ ใช่ เป็นกองโบราณนะครับอันนี้มาจากกำแพงเพชร
สองสิ่งนี้ห่างกันแค่เส้นยาแดงผ่าแปด
ครับสิ่งที่อยากจะเรียนนะครับก็คือว่า ชีวิตคนเราเนี่ยมันมีสองสิ่งก็คือว่า ความดีกับความชั่ว
ครับ
แต่ เส้นตรงกลางตรงนี้แหละคือเส้นบางๆระหว่างความดีกับความชั่วนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ย
อาจจะประมาณว่าความรู้สึกยับยั้งชั่งใจอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
คิด ใช่ ใช่ใช่ใช่นะครับมันมันมันข้ามผ่านกันแบบว่าความดีก็เป็นได้ความชั่วก็เป็นได้ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่จิตสำนึกและสามัญสำนึกของของแต่ละคนนะครับในการที่จะอยู่ในสังคมครับ
ครับ ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในอาคารที่สอง ซึ่งเชื่อมกันกับอาคารแรก การลงทัณฑ์ครับ กับกาลเวลาที่เปลี่ยนผ่าน
ครับ
มีคำคมให้เจออีกแล้ว
ในในในโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนที่เขาเรียกว่า ความ โหดร้าย
ครับ
และความเหี้ยมโหดนะครับที่เราใช้เครื่องมือต่างๆในอดีตเนี่ยในการลงทัณฑ์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเครื่องมือที่เป็นของจริง
ครับ
นะครับแล้วก็มีจำลองบางส่วน
อืม
ครับ
ซึ่งวันนี้ทุกๆท่านนะฮะจะได้เห็นเรื่องราวของเครื่องมือการลงทัณฑ์นะฮะทุกส่วนนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งส่วนแรกเนี่ยจะอยู่บริเวณตั้งแต่ทางเข้ากันเลยทีเดียวครับ
ส่วนแรก
เหมือนจะเป็น
นะครับอ่าครับเครื่องมือแรกเราเรียกว่าขื่อ
คือ
นะฮะขื่อก็จะเป็นการล็อกมือล็อกเท้า
ครับ
นะครับแล้วก็อยู่กับที่คือถูกทรมานให้อยู่กับที่
อืม
นะครับคนที่ทำผิดวินัยคนที่ผิดระเบียบนะครับในเรือนจำเนี่ยจะถูกลงโทษ
ด้วยวิธีนี้เหรอครับอืม
นะครับด้วยวิธีนี้เป็นวิธีหนึ่งนะครับ
ที่ไหน
ความรุนแรงก็เป็นไปตามลำดับของการกระทำผิด
ครับ
นะครับในเรือนจำ นะครับ
ซึ่งเราจะเห็นได้จาก อ่า ภาพยนตร์หรือว่าหนังเก่าๆนะฮะในประเทศไทยนะครับ
ครับ
นี่คือส่วนที่สอง
ครับ ตะโหนก
ตะโหนก
นะครับ
ตะโหนก
ก็จะเห็นว่าคือคือส่วนของ ของของของศีรษะเนี่ยนะฮะจะ
ครับ เหมือนโดนล็อกมากกว่าส่วนตรงนู้นอืม
จะจะ จะจะจะถูกล็อกด้วยด้วยด้วยไม้ค่อนข้างที่จะมีความยาวเพื่อที่จะเอ่อพูดง่ายๆว่าเอ่อมันมันจะเกะกะแล้วก็เอ่อน่าน่าน่ารำคาญจนถึงทรมานนะครับส่วนมือเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อมือเนี่ยยังสามารถทำงานได้นะครับถ้าเราเอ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 าตรวนออกนะครับหรือเอาโซ่ออกหรือกุญแจกุญแจเนี่ยเราเรียกกุญแจมือออกนะครับ
ครับ อืม อืม
ก็สามารถทำงานได้นะครับมือยังทำงานได้
แต่ก็ยังถูกจองจำด้วยการถูกล็อกไว้ตรงคอแต่ส่วนนี้เหมือนจะเป็นแบบส่วนที่โหดขึ้นมาเลยนะฮะ
ครับ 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 ครับส่วนนี้ส่วนนี้เราเรียกว่าคลั่งนะครับคลั่งก็คือการการการนำผู้ต้องขัง
ครับ
สองคนเนี่ยนะครับมามาล็อกศีรษะนะครับโดยที่มี คานไม้ไผ่นะครับมีความยาวนะฮะ
อืม
สองถึงสาม เมตรเนี่ยนะครับให้ให้ให้อยู่ห่างกันเนี่ยนะครับกรณีแบบนี้เนี่ยก็เป็นการที่ลงโทษ กับคนที่กระทำผิดซึ่งอาจจะทะเลาะวิวาทกันนะครับแล้วก็เออก็เลยจับให้มาจองจำ
อื ม คือทั้งคู่เป็นคู่เดียวกัน
อันนี้ก็เป็นการทรมานถูกครับ
ทะเลาะกันอื ม
ครับ ต่อมาครับก็เป็นครับสมอบกสมอบกเนี่ยเราจะลงโทษผู้ต้องขังให้อยู่ในพื้นที่กลางแจ้งนะฮะต้องตากแดดตากฝนตากลมนะฮะเพราะว่า
อืม
สมอเนี่ยหนักมากเขาเรียกว่าขนย้ายไม่ได้
ครับ
นะครับท่องถูกล็อกแล้วด้วยโซ่ตรวนนะครับแล้วก็อยู่ในตำแหน่งนะครับที่จะต้อง
เหมือนในรูปก็จะมีแท่นด้วยใช่ไหมครับก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดไปเลย
ถูกทรมานถูกครับ ครับ ที่เราเห็นเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการลงโทษในอดีตเนี่ยจะเป็นการลงโทษถึงเนื้อตัว
ครับ
นะครับ
อืม
อันนี้ก็เช่นกันครับเบ็ดเหล็กนะครับก็เกี่ยวเกี่ยวคางนี่แหละครับนะครับแล้วก็มัดแขนแล้วก็รั้งดึงนะครับให้ให้ตำแหน่งของเนี่ยฮะคางเนี่ยนะครับ
อืม ถูก
ถูกถูกเกี่ยวเหมือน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 ปลาเลย
เงยขึ้นมาอืม เหมือนปลาไหมครับ ครับอืม
นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นโทษที่หนักขึ้นมาอีกใช่ไหมครับ
ครับครับ
แต่จริงๆข้างหลังนี่ไม่ใช่การลงโทษใช่ไหมครับ แต่เป็นแบบ
อ่ะข้างหลังก็เป็นการลงโทษครับ
การ อ๋อในสมัยอดีตเหรอครับ
ครับ ในสมัยอดีตเลยครับเป็นภาพในอดีตเลยครับเออครับ
อืมซึ่งมันจะมีความรุนแรงมากกว่าที่มีการจัดแสดงหรือที่
อันนี้เป็นเออเป็นใช่ครับอันนี้เป็นภาพในอดีตที่เราทรมานมันมีสามสิบสองประการ
อืม
นะครับนี่แหละคือภาพที่เราทรมานในอดีต
ครับ
นะครับครับที่สามารถรวบรวมได้นะครับครับนะครับส่วนของเนี่ยฮะนะฮะเอ่ออันเนี้ยอันนี้ตอกเล็บนะฮะค้อนตอกเล็บก็คือเอ่อการการเขาเรียกว่าการเอ่อให้ให้ให้เขาเรียกว่าให้นักโทษนะครับเอ่อรับสารภาพนะครับก็เป็นการทรมาน
ตอกเล็บ ครับ
นะฮะชนิดหนึ่งนะครับ
อืม
นะครับก็คือเป็นการบีบนิ้วตอกเล็บครับ
อาจจะแบบลักขโมยมาแล้วก็ไม่ได้ยอมรับความผิดอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ครับ ใช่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 ครับ เวลาที่อยู่ในในเรือนจำนี่ก็เป็นโลงครับโลงโลงแต่โลงเนี่ยเป็นโลงเอ่อคับแคบเป็นโลงที่เล็กพอดีกับตัว
อืม
ตัวตัวบุคคลเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาลงเข้าไปนอนเนี่ยขยับอะไรไม่ได้เลยมีแค่ให้หายใจนะฮะก็แล้วก็ตอกฝาโลง
ครับ เหมือนจำลองการอยู่ในโรงตอนเสียชีวิตเลย
นะครับ เนี่ยใช่ใช่ใช่ครับ
ครับอืม
เออเออโลงโลงโลงที่เป็นหีบศพนี่ยังเอ่อยังยังกว้างกว่าเยอะนะครับอันเนี้ยโลงที่เป็นโลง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 ทรมานเนี่ยจะขยับเขยื้อนไม่ได้เลยหายใจได้เท่านั้นนะครับต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นคบเพลิง
ยังกว้างกว่า อืม ครับ อืม อืม ครับ
นะครับที่เวลาเอ่อไว้สำหรับเอ่อขนย้ายนะคือคืออย่างนี้ครับช่วงต่อไปเนี่ยจะเป็นการประหารชีวิตละประหารชีวิตเนี่ยนะครับประหารชีวิตเอ่อก็จะเป็นการประหารชีวิตด้วยดาบ
อืม ครับ
นะครับเอ่อดังนั้นเนี่ยการที่เราจะประหารชีวิตเนี่ยเราต้องเอ่อนำเอ่อผู้กระทำผิดหรือเอ่อผู้ต้องขังเนี่ยเอ่อออกจากเรือนจำเพื่อไปที่ที่ที่ใดที่หนึ่งเออใช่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 
ครับ อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้นี่คือส่วนแรกนี่คือเป็นอยู่ในภายภายในเรือนจำนั่นคือการทรมานเพื่อรับผิดชอบหรือสารภาพบาปทั้งหมด
ใช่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 อาจจะไปที่วัดหรือจะอาจจะไปที่กลางแจ้ง
ครับ อืม
ที่ไหนที่เราต้องการประจาน
ก่อนที่จะมาประหารชีวิต
ถูกครับ ก็มีคบเพลิงก็ออกตั้งแต่เช้าตรู่
อื
นะครับอันนี้ก็คือขันน้ำมนต์
ม
นะขันน้ำมนต์ก็คือว่าสำหรับเพชฌฆาตเนี่ยต้องมีน้ำมนต์
ครับ
นะฮะเพื่อที่จะชำระล้างเพื่อที่จะป้องกันเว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 ลาอ่าเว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 ลาไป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 เฉือนคอเขาแล้วเนี่ย
อาบตัวอ๋อ ใช้วิชาอาศัยเลยใช่ไหมครับ อาคม คุณไสย ครับ
นะครับเอ่อเอ่อจิตและวิญญาณของคนที่
ติดมาที่เพชฌฆาตอืม
กระทำจะจะจะเข้าสู่สิงร่าง
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเพชฌฆาตเนี่ยนะครับ
ก็จะต้องอาบน้ำมนต์ก่อนอืม
จะมีเพชฌฆาตมือหนึ่งและมือสองนะครับ
ทำไมถึงต้องมีมือ หนึ่ง มือ สอง ครับท่านครับ
อ่าเพชฌฆาตมือหนึ่งอ่ะจะไล่ลำ
ครับ
นะครับ
แต่ไม่ได้เป็นคนประหาร
แล้ว แต่ไม่ใช่เป็นคนประหาร
ครับ
นะครับไล่ลำนะครับแล้วก็ ไล่ลำจนเผลอครับเพชฌฆาตมือสองก็ประหารเลย
อ๋อ เพื่อให้ไม่รู้สึกตัวไม่ได้ตั้งตัวครับ
นะครับ ครับ ครับครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อมีดสับ เนี่ยฮะสับสับต้นสับไอ้เนี่ยฮะสับปลายเท้าเนี่ยฮะสับต้นเท้าเนี่ยครับ ของของเอ่อผู้กระทำผิดนะที่เวลาเมื่อเราประหารตัดหัวแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ครับ
คือไม่ได้แบบไปเป็นทั้งตัว แต่คือต้องมีการแยกแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเราก็สับขาเลย
อืม อืม
นะครับ ครับเป็นการทรมานนะครับอันนี้ก็เป็นอาหารมื้อสุดท้าย
<chuckles> ครับ
นะครับและสิ่งที่ท่านเห็นก็คือศาลเพียงตา
อื
นะครับที่จะให้ผู้กระทำผิดได้กราบไหว้นะครับแล้วก็ได้ใช่ครับใช่ครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เคารพนับถือ
ม นี่คือชุดชามจริง ๆ ที่เคยใช้มาก่อน ครับ
นะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งแน่นอนตรงนี้ก็จะเห็นกันเป็นประจำนะครับยิ่งในภาพยนตร์ไทยนี่คือ
ต่อมา ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้คือหลักประหารชีวิตนะครับหลักประหารชีวิตอันแรกเลย
ซึ่งเป็นของจริงด้วยไหมครับท่าน
นะครับ เป็นของจริงครับเป็นของจริงครับซึ่งซึ่งท่านจะเห็นว่าเอ่อเอ่อรอยรอยกระสุนเนี่ยนะครับบากนะครับบากไม้
ครับอืม จนไม้แบบผุไปอืม
นะครับ สายมูนี่ต้องระวังเอ่อผมผมผมกลัวสายมูจะมาเด็ดไปหมดเนี่ยครับ
<laughs> อืม มาเอาไม้ไป <chuckles>
แต่แต่แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับเอ่อคือคือเอ่อคนทำดีได้ดีคนทำไม่ดีก็จะจะถูกลงโทษ
ครับ ได้รับไปในสิ่งนั้น
นะครับครับ
นี่คือเสื้อเครื่องแบบเพชฌฆาต
หลักประหารชีวิตอ่านี่คือเอ่อเสื้อของเจ้าหน้าที่นะครับเอ่อชื่อว่าพี่ชาวเลศนะครับซึ่งเป็น
เพชฌฆาต
เพชฌฆาตเอ่อนัก
ประหาร
นักยิงคนสุดท้าย
อืม คน สอืม
นะครับคนสุดท้ายของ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 กรมราชทัณฑ์
ครับ
นะครับ
เพชฌฆาตคนสุดท้าย เคยมีเหตุการณ์ไหมครับที่แบบว่ายิงไปแล้วนักโทษไม่เสียชีวิตภายในทันทีอะไรเงี้ย
ครับ อ่าคืออย่างนี้ฮะคือเอ่อเวลาเราเนี่ย การเอ่อเมื่อ เปลี่ยนผ่านจากการประหารชีวิตด้วยดาบมาเป็นการยิงเป้า
ครับ ยิงเป้า
ถูกไหมครับการยิงเป้าเนี่ยเอ่อเราก็เอ่อที่บอกว่ายิงเป้าก็คือเราจะมีเอ่อแผ่นแล้วก็มีการตั้งเป้าถูกไหมฮะ
อ๋อมีจุดอยู่แล้ว อืม
แล้วเอ่อผู้กระทำผิดเนี่ยจะอยู่หลังเป้า
ครับ
ถูกไหมฮะเอ่อเพชฌฆาตก็จะอยู่หน้าเป้านะครับแล้วก็มีช่วงระยะของการยิงนะฮะประมาณ ห้าหก เมตรนะครับปืนปืนปืนที่ใช้ยิงเนี่ยใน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 ยุคนั้นเนี่ยมีชื่อว่าแบ็กมัน
ซึ่งก็จะตั้งไว้อยู่แล้ว
นะครับแล้วก็ยิงทีเนี่ยนะครับจะยิงทีแบบเป็นชุดนะครับนัดคือยิง
โอ้ไม่ได้ยิงนัดเดียว
ไม่ได้ยิงนัดเดียวนะครับ
ครับ อื ม
ยิงคือคือถ้ายิงนัดเดียวอย่างที่ท่านว่า
ก็อาจจะแบบทรมาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยัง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 ไม่ได้ตัดขั้วหัวใจ
อืม ครับ
สิ่งที่เขาเล็งเนี่ยก็คือเล็งขั้วหัวใจนะครับ
ซึ่งก็เป็นปืนจริงด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเป็นปืนจริงในอดีต
ประหารชีวิตมาแล้ว สามร้อยสิบเก้า คนคุณผู้ชมครับ ปืนแบล็กมันนะฮะ
ครับ
อืม
อ่ะต่อมาครับก็เปลี่ยนผ่านนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเกิดการโหดร้ายเนี่ยก็เป็นการประหารหรือเป็นการเขาเรียกว่าใช้ยาหรือหรือใช้
ครับ
ที่เราเรียกว่า inject
มันเป็นยาพิษเหรอฮะ อืม
คือการฉีดยาเข้าไปในร่างกายด้วยเข็ม
ครับ อืม
นะครับนะครับก็จะมีสีบอกนะครับแล้วก็จะมีผู้ฉีดผู้ฉีดก็จะมีสองคนก็ไม่รู้ว่าใครฉีดสารที่เป็นทำคือสารอันแรกเนี่ยทำให้หมดสติก่อนสารต่อไปก็คือทำให้เขาเรียกว่าหมดลมหายใจแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนฉีด
อืม ครับ ครับ อ
นะครับครับ
ืม
ก็นี่แหละครับนี่คือเตียงประหารชีวิตณณวันนี้เนี่ยนะครับของเหล่านี้เนี่ยที่มีอยู่จริงห้องที่มีอยู่จริงที่เป็นภาพเนี่ยนะครับอยู่ที่เรือนจำกลางบางขวาง
ครับ อืม
นะครับครับประประหารด้วยวิธีฉีดยาคนสุดท้ายนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ซึ่ง ครับ
นะครับครับ
แล้วก็ยกเลิกมาจนถึงปัจจุบัน
ไม่ยัง
หรือว่ายังมี
ก็ก็ก็ยังมีการประหารชีวิตด้วยการฉีดยาอยู่นะครับแต่ยังเอ่อยังเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อรอรอรอฎีการอฎีกานะคือทุกทุกคนเนี่ยก็ขอฎีกา
อืม น้อย รอลงอาญา ครับ อืม
นะครับที่จะเอ่อขอผ่อนผัน
ครับ
นะครับขอผ่อนปรนเพื่อไม่ให้ประหาร
ชีวิต
นะครับ
ครับ
ครับขอเขาเรียกขอพระราชทาน
แสดงว่าทุกวันนี้ก็ยังมีการประหารชีวิตด้วยวิธีนี้อยู่ใช่ไหมที่ยังใช้อยู่
นะครับอภัย ครับก็ยังมีการประหารชีวิตด้วยวิธีการฉีดยา
ครับ
นะครับ
อืม
นะฮะสิ่งที่ท่านเห็นนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่าวัสดุที่เป็นเขาเรียกว่าตรวนโซ่นะครับที่เป็นอุปกรณ์ของแท้ของจริงในอดีตทั้งสิ้นเลยนะครับที่เราเอ่อเอ่อจองจำหรือพันธนาการผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำนะฮะอันนี้ก็คือเครื่องตีตวนนะฮะคือคือของพวกนี้ต้องใช้ต้องต้องต้องใช้ต้องใช้ตัวนี้ฮะตัวตีตวนง้างนะครับแล้วแล้วแล้วก็แล้วก็บีบอันนี้อันนี้คือง้างใช่ไหมฮะมันจะเขาเรียกมันก็จะมีเขาเรียกว่าเอ่อตะขอหรือหรือห่วงเหล็กซึ่งมีความหนา
ครับ อืม กุญแจมือ ครับ อืม ครับ มีตะขอ ครับ
เป็นหุนหุนนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวยืดอ่า
อืม
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวบีบ
ครับ
นะครับครับอันนี้คือเครื่องเครื่องตีตวน
อืมเพื่อให้ทรมานด้วยแล้วก็ให้สารภาพผิดต่างๆอะนะครับ
ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือขื่อขื่อที่อยู่ในในในเรือนนอนนะฮะอันอันนี้มันมันมันนอนจริงๆมันต้องตั้งนะฮะต้องตั้งขึ้นมา
อ๋อตั้งแบบเป็นตั้งตรงนี่เหรอครับ
ใช่ตั้งตั้งตั้งแบบแบบแบบ
อ๋อตั้งแบบตั้งโอเคตั้งหงาย
แบบแบบแบบตั้งตั้งอย่างนี้ขึ้นมา
เพื่อเอามือใส่เข้าไป
เพื่อเพื่อเพื่อที่จะเอาขา
อ๋อเป็นขาเลยเหรอครับ
เออเอาขาเวลาเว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 
อุ๊ยแต่ผมเห็นมันยืนข้อเล็กๆมากเลยนะครับ
เออเวลานอนเวลานอนก็จะได้เออนอน
นอนเรียงกันไปเลย
นอนนอนเรียงกันแล้วคือที่สำคัญก็คือว่าไม่ให้หลบหนีนะครับ
อืม อืม
อ่าครับต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นดาบดาบประหารชีวิต
ครับ
นะครับดาบประหารชีวิตดาบประหารชีวิตก็จะมีอยู่สามแบบนะครับก็จะมีดาบปลายแหลมดาบปลายตัดนะครับดาบเขาเรียกว่าดาบหัวปลาไหล
ที่เพชฌฆาตใช้ในการประหารชีวิต
นะฮะมีใช่ที่เพชฌฆาตใช้นะครับก็เพชฌฆาตก็ชื่อนายเหรียญนะครับซึ่งเป็นเพชฌฆาตคนสุดท้ายนะครับที่ใช้ดาบนี่ก็คือดาบจริงทั้งหมดนี่คือดาบจริงทั้งสิ้นนะครับ
อืม ครับ
ที่ใช้ประหารนะครับผู้กระทำผิดในอดีต
อืมวันนี้ฝักดาบแบบยาวมากเลยนะครับอืมเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันต่อคุณผู้ชมครับซึ่งข้างบนนี้ก็จะมีอธิบายเรื่องราวนะฮะของพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์อีกเพียบเลย
ครับ เอ่อที่ท่านเห็นเนี่ยจะเป็นลายลายลายพระหัตถ์นะครับของฎีกานะครับเอ่อแต่แต่ละคนนะครับในอดีตนะครับของผู้กระทำผิดที่ทางเอ่อเรือนจำเนี่ยนะครับเอ่อถวายเพื่อที่จะให้พระองค์ท่านเนี่ยนะครับรอห้านะครับทรงพระราชทานอภัยโทษนี่คือลายพระหัตถ์
อื ม อื ม
ของพระองค์ท่านนะครับ
ครับ ซึ่งก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นการให้อภัยโทษใช่ไหมครับ
ครับ ครับก็จะมีรอห้ารอหกนะครับรอเก้าและรอสิบ
ครับ
นะครับ
ซึ่งเป็นของจริงด้วยใช่ไหมครับ
ซึ่งเป็นของจริงทั้งหมดครับภาพนะครับที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นเอ่อเรื่องราวนะครับมีอยู่สามยุคด้วยกัน
ครับ
นะครับก็คือยุคก่อนอยุธยานะครับนะครับแล้วก็ยุคอยุธยานะครับแล้วก็ยุครัตนโกสินทร์
ครับ
นะครับนี่แหละก็คือมีอยู่สามยุคด้วยกันนะครับยุคเนี่ยแหละยุครัตนโกสินทร์เนี่ยก็คือยุคปัจจุบัน
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนผ่านที่เราบอกว่าคุกตารางคุกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคุกคุกก็คือเรือนจำ
อืมคุกมีไว้ทำไมคำถามข้างล่างใช่ไหมครับ
นะฮะ แต่ตารางแต่ตารางเนี่ยจริงๆแล้วตารางเนี่ยก็คือเหมือนกับขังคนที่โทษน้อยก็คือไปอยู่ตามโรงพัก
อืม
ที่เราเห็นที่เราเรียกว่าตารางเออไปอยู่ในตาราง
ที่เป็นตารางอืมไปติดตาราง
เออไปอยู่ตารางไปติดตารางก่อนในอดีตเนี่ยคุกเนี่ยเรามีชื่อก็คือว่าเราเรียกว่า มหันตโทษเราจึงมีตั้งขึ้นมาเป็นกองคือกองมหันตโทษ
อืม ครับ อื
นะครับแล้วก็จากพิเศษกรุงเทพกองมหันตโทษก็มาเป็นเรือนจำมหันตโทษก็คือเรือนจำกลางบางขวาง
ครับ
นะครับก็ยุคการสมัยก็เปลี่ยนผ่านไป
ก็เปลี่ยนชื่อมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับจากคุณผู้ชมครับเวลาโอ้โหหมดแล้วนะฮะต้องบอกว่ารีบด่วนมากๆเลยทีเดียวสำหรับเวลาของเรานะครับซึ่งแน่นอนว่าเรายังทัวร์กันไม่จบนะครับที่แน่นอนพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์นะครับในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนนะฮะท่านชาญวชิรเดชนะครับยังคงอยู่กับเราต่อนะฮะใน
ครับ ครับครับ
episode สอง อี พี หน้านะครับซึ่งแน่นอนตรงนี้ครับเป็นทางเข้านะฮะพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม นะครับเป็นจุดเปลี่ยนผ่านนะฮะที่จะเข้าไปสู่ยุคสมัยใหม่นะครับของการถูกจองจำหรือว่าเรือนจำจากกรมราชทัณฑ์นะฮะซึ่งผู้ที่ถูกจองจำมันก็เรียกได้ว่าทำให้มีการฝึกปรือฝึกอาชีพมากยิ่งขึ้นแล้วก็รวมไปถึงแน่นอนนะครับสถานพยาบาลแล้วก็การดูแลต่างๆนะฮะหลังจากที่พ้นจากการถูกจองจำภายในเรือนจำแล้วแล้วก็แน่นอนนะฮะว่าหลายคนมีคำถามว่าการถูกจองจำไปแล้วเนี่ยในเรือนจำต่างๆแล้วออกไปจะต้องทำอะไรและจะลบล้างภาพครหาของคนในสังคมได้หรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนเราจะมาตอบข้อคำถามนี้กันต่อนะฮะใน episode ที่สองในตอนหน้านะครับซึ่งกลับมาเจอกันใหม่ในรายการ Police Talk ครับทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบเทปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและติดตามพวกเรานะฮะได้ทางแฟนเพจของสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ YouTube Channel ครับและรวมไปถึงช่องทีวีของ Police ที วี นะฮะทุกช่องเลยทีเดียวนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า episode ต่อไปรับรองนะฮะว่าเข้มข้นแน่นอนวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ